ผู้ที่ยังยึดติดยึดมั่นในความเห็นของตน ผู้ที่ยังยึดติดยึดมั่นในความเห็นของผู้อื่น ผู้นั้นจะรู้สึกไม่มั่นใจในความถูกต้อง หากมีผู้อื่นแย้งในความเห็นของเราที่ยึดไว้ เราย่อมรู้สึกคลางแคลงใจ ก่อให้เกิดความไม่พอใจ ความพอใจ วางใจให้เป็นกลางๆนั่นแหละ ถูกทางถูกมรรค อย่าไปหลงคิดเป็นจริงเป็นจัง นั่นถูก นี่ผิด คนนั้นดี คนนี้ชั่ว ล้วนเกิดจากมโนกรรมของตนทั้งนั้น เห็นตน รู้ทันตน จึงเป็นนักปฏิบัติโดยแท้ ผู้ที่สังเกตจิตใจของตนเท่านั้น จึงจะเข้าถึงธรรมะได้ เมื่อใดที่เราเริ่มคิด เมื่อนั้นแหละ เริ่มไม่จริง การข้ามเวทนาจริงๆ คือข้ามเวทนาทางใจ สุข ทุกข์ เกิดขึ้นก็ไม่ยึด แค่รู้ แค่ดู แค่สังเกต เท่านั้น เราก็จะเห็นความไม่เที่ยง เห็นแล้วไม่ยึด ฟังแล้วไม่ยึด สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าฟังนั่นแหละ ผู้มีสติ หากสติมีกำลัง ท่านจะอยู่เหนืออารมณ์ได้ อารมณ์นั้นมีอยู่ แต่ไม่มีผู้เป็นเจ้าของอารมณ์ แต่การฝืนจิต ฝืนใจ ขัดจิตขัดใจของตนเองนั้น มันเป็นทุกข์ที่ทนได้ยาก เพราะมันสวนกระแสแห่งใจของตนเอง เพราะคนเราส่วนมากก็มักจะตามใจตนเอง พอมีสิ่งไหนหรือผู้ใดมาขัดจิตขัดใจของตนเอง ใจก็เริ่มคลางแคลง รุ่มร้อน เป็นทุกข์ ท่านจึงว่าการฝืนการสวนกระแสใจของตนเองนั้น มันเป็นทุกข์ที่ทนได้ยาก เราต้องใช้สติในการอดทนข้ามพ้น เมื่อพ้นแล้วเราจะเห็นสัจธรรมความจริง มันงดงามยิ่งกว่าสิ่งที่เราตามใจตน หากเราตามใจตนเมื่อไหร่ มันก็มีสุขอยู่ตั้งแต่เพียงตอนต้นๆเท่านั้น พอวันเวลาผ่านไป สุขหาย ไม่นาน มันก็จะกลับเข้าสู่ความทุกข์เช่นเคย นี่แหละท่านว่า สุขมันไม่จีรัง มันไม่เที่ยง ความคิดและอารมณ์มันเป็นแค่เพียงสิ่งที่จรผ่าน เราไม่ควรเอาใจไปเกาะไปเกี่ยว สิ่งไหนล่ะที่รู้สภาวะต่างๆที่ปรากฏ สิ่งไหนล่ะที่รู้ว่าสงบหรือไม่สงบ และสิ่งไหนล่ะที่รู้ว่านั่นคือจิต สิ่งที่เรียกว่าจิตนั้น มันก็เป็นแค่เพียงธรรมชาติหนึ่งเท่านั้น มันไม่ใช่นิพพาน นิพพานไม่ใช่จิต จงอาศัยสิ่งที่มีอยู่เพื่อทำลายสิ่งที่มี นักภาวนาต้องทนแรงกระทบให้ได้ โดนกระทบแล้ววางได้เร็วไหม อดทนฝืนทวนกระแสของกิเลสอารมณ์ ปัญญาอยู่ตรงนี้นะ ดูมันให้ดี รู้มันให้ชัด ที่เขาเกิดขึ้นมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องไกลดอก ก็จิตใจของเขานึกถึงความดีไม่ได้ นึกถึงความเป็นสมบัติสุขไม่ได้ ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมเขาจึงนึกไม่ได้ ก็เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องศีลเรื่องธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า เขาไม่ได้เอาใจใส่ในศีลในธรรม จึงเฝ้าก่อกรรมเพื่อเป็นปัจจัยให้มาเกิดเป็นเดรัจฉาน บุคคลที่มีสติสังวรระวังอารมณ์นั้น กับบุคคลที่ไม่มีสติเป็นเครื่องสังวรระวัง กิริยามารยาทที่แสดงออกมาทางกายนั้น มันย่อมแตกต่างกัน อย่าปล่อยให้ความเป็นสมบัติของเราวิ่งไปตามกระแสของกิเลส ถ้ากิเลสตัณหามันวิ่งประสานกันแล้ว มันจะเอาสมบัติของเรา คือรูปสมบัติ วจีสมบัติ มโนสมบัติ เอาไปทำตามกระแสความต้องการของมัน ผลที่เราจะได้รับ คือความทุกข์ สมบัติสุขมันมีอยู่นะ อย่างเช่น มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ ดังที่ว่ามา ถึงพรหมสมบัติ นิพพานสมบัติ ที่มีอยู่ข้างหน้า ที่เป็นดั่งจุดหมายปลายทาง คำสอนขององค์ศาสดาก็ดี มันเกิดจากผลที่มาจากเหตุ คือการกระทำของมนุษย์คนเรา เรากระทำสิ่งไหน มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราไปเกิดกับสิ่งนั้นๆ ทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของเรา เมื่อเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็เอาดูสิ เอาให้ตนได้ไปเกิดเป็นเทวดา ก็หมั่นทำบุญทำทาน เอาให้ตนได้ไปเกิดเป็นพรหม ก็หมั่นเจริญฌาน ดับในฌานได้ไปแน่ หรือจะเอาให้ถึงที่สุดนิพพานสมบัติก็ปฏิบัติไปให้สุดจบกิจ จากข้างต้นคือโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี และจนถึงที่สุดคือความเป็นอรหันต์ มันก็ไปนิพพานได้เท่านั้นแหละ สมบัติเหล่านี้มันมีอยู่แล้ว อยู่ที่เราจะเลือกเอา เลือกทำหรือไม่ เท่านั้น รูปร่างกายอันนี้เป็นเพียงก้อนอสุภะ ในเนื้อในหนังให้เรามองเข้าไป มองให้เห็นความจริงที่มันซ่อนอยู่ในนั้น มันเป็นของสวยของงามหรอกหรือ มันเป็นสิ่งที่น่ายินดีหรอกหรือ อันนี้คือสัจจะความจริง